สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับเมื่อพูดถึงผู้อาวุโสที่อยู่ก่อนหัวยูเฮาเขาได้ให้สัญญาณชัยชนะแก่หัวยูเฮาก่อนที่เขาจะลงมือเขากระโจนออกจากที่ของเขาหลังจากการโต้ตอบครั้งก่อนของพวกเขาหัวยูเฮาได้เรียนรู้ว่าผู้อาวุโสนี้มีชื่อที่ครอบงำมากเขาถูกเรียกว่าซูซิงเทียนวงแหวนวิญญาณทั้งหกของเขาเปล่งประกายเจิดจ้าเมื่อนิ้วเท้าสัมผัสผิวน้ำเขาเคลื่อนตัวเร็วอย่างน่ากลัวภายใต้แสงสว่างจากวงแหวนวิญญาณของเขา มันเป็นไปได้ที่จะสังเกตเห็นขนสีน้ำตาลเหลืองที่งอกออกมาจากร่างกายของเขา วิญญาณยุทธการต่อสู้แบบเสือดำหัวยูเฮารู้สึกประทับใจเล็กน้อยณจุดนี้ซูซินเทียนได้ระเบิดพลังออกมาต่อหน้านักเรียนหญิงแล้วเขาเดินตรงไปยังฮานโลหลัวซึ่งเคยปล่อยเชือกสีทองพร่างพรายมาก่อนขณะที่เขาทำการเคลื่อนไหวนี้เขาได้เชิญเสียงเชียร์ของนักเรียนชายคนอื่นๆร่างของซูซินเทียนกระพริบและเขามาถึงด้านข้างของเธอในทันทีขณะที่เขายื่นมือออกไปเขาก็คว้าผ้าคลุมหน้าของฮานโลหลัว เจ้าช่างกล้ามากฮานโลหลัวพ่นลมและยกมือขวาของเธอขึ้นพยายามปิดกั้นเขาแต่ซูซินเซียนไม่ได้ขัดแย้งกับเธอโดยตรงเนื่องจากการฝึกฝนของพวกเขาอยู่ห่างไกลกันมากจึงไม่ฉลาดสำหรับเขาที่จะทำเช่นนั้นวงแหวนวิญญาณดวงที่สามของเขาเริ่มส่องแสงและสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มล้อมรอบเขาเมื่อสายฟ้าฟาดเขาก็หายวับไปราวกับว่าเขาได้ล้อมรวมกับสายไฟ อะไรนะฮานโลหลัวอุทานด้วยความสงสัยเชือกสีทองพร่างพราวของเธอปรากฏขึ้นทันทีและกลายเป็นวงแหวนวิญญาณทองคำที่ล้อมรอบเธอสายฟ้าที่กระพริบดับลงด้วยแสงสีทองของเธออย่างไรก็ตามเธอไม่ใช่เป้าหมายเดียวของสายฟ้าที่วาบวับพวกมันกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางบางอันถึงกับลอยไปหาหญิงศักดิ์สิทธิ์อีกาทองคำอูหมิง อูหมิงยกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัวและชั้นของไฟสีแดงทองก็ลามออกไปมันสร้างเกราะป้องกันรอบตัวเธอเมื่อถึงจุดนี้สายฟ้าขนาดใหญ่ก็กระตุกและดูเหมือนจะแข็งตัวมันสามารถเจาะชั้นป้องกันที่ติดตั้งโดยเพลิงเทพอีกาทองคำได้มือหนึ่งยื่นออกมาจากสายฟ้าและดึงหมวกของอูหมิงลงอูหมิงถูกห้อมล้อมไปด้วยเพลิงเทพอีกาทองคำของเธอเมื่อหมวกของเธอถูกดึงมันก็กลายเป็นเถ้าถ่านโดยไฟ เผยให้เห็นใบหน้าของเธอแม้ว่าซูซิงเทียนจะบอกหัวอยู่ห้าวว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์อีกาทองคำคนนี้อายุมากกว่าสามสิบแล้วแต่ดูเหมือนว่าเธอจะอายุเพียงยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกปีแม้ว่าเธอจะไม่สวยเท่าเจียงหนานๆแต่เธอก็ยังสวยมากและถือได้ว่าเป็นความงามอูหมิงไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเคลื่อนไหวกับเธอเมื่อเธอพยายามจะตอบโต้ซูซินเทียนก็คำรามและเปลี่ยนเป็นสายฟ้าอีกครั้งเขาเปลี่ยนเป็นสายฟ้าอีกครั้งที่แวบวาบในขณะที่เขาขยับห่างจากเธอร้อยเมตรและลงสู่บนดอกบัวของเขาผู้อาวุโสอูขอบคุณที่ให้ข้าประสบความสำเร็จอูหมิงสัมผัสใบหน้าของเธอแต่เธอไม่ได้ตอบสนองใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงแทนอย่างไรก็ตามนักเรียนชายไม่เห็นหน้าเธอแดงเพราะแสงสีทองรอบตัวเธอ ฮานหลัวหลัวหัวเราะเบาๆและพูดอะไรบางอย่างกับอูหมิงอูหมิงก้มศีรษะลงราวกับว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ดีมากนักเรียนชายก็เชียร์หมวกของสตรีศักดิ์สิทธิ์อีกาทองคำถูกถอดออกซูซิงเทียนกลายเป็นผู้ชายที่กล้าหาญในทันทีเขามีวงแหวนวิญญาณเพียงหกวงแต่เขาสามารถดึงหมวกของอูหมิงลงหลังจากการโจมตีฮานหลัวหลัวความกล้าหาญและความเร็วของเขาสมควรได้รับความชมเชยอย่างแท้จริง ซางหลี่ชุนยังทำให้เขาเห็นด้วยว่าเธอยิ้มและพูดว่าอูหมิงอย่าลืมสิ่งที่เจ้าสัญญากับทุกคน อูหมิงหน้าแดงและมุ้ยอย่างสนุกสนานพูดขึ้นว่าข้ารู้ซูซิงเทียนถอนรอยยิ้มของเขาและพูดกับหัวยูเฮาอย่างนุ่มนวลว่าทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง หัวยูเฮาอ้าปากค้างและพูดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นท่านผู้อาวุโสท่านเร็วมากจริงๆเมื่อกี้ท่านล้อมรวมกับทักษะวิญญาณของท่านเข้ากับสายฟ้าของท่านหรือไม่ ซูซินเทียนไม่ได้ปิดบังความจริงและพยักหน้าเขากล่าวว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าคือเสือดำสายฟ้าโดยปกติวิญญาจารย์ที่มีความสามารถสายฟ้าจะใช้พวกมันเพื่อโจมตีอย่างไรก็ตามข้าไม่ทำอย่างนั้นแต่ข้าใช้มันเพื่อเพิ่มความเร็วของข้าข้าสามารถล้อมรวมเป็นสายฟ้าและเพิ่มความเร็วได้อย่างมากนั่นเป็นเหตุผลที่ทุกคนเรียกข้าว่าเสือดำสายฟ้าในแง่ของความสามารถข้าไม่สามารถเปรียบเทียบกับสองคนนี้ได้อย่างไรก็ตามไม่มีใครเร็วกว่าข้าในลานด้านใน ไม่มีผู้อ่อนแอในลานด้านในหัวยูเฮาเข้าใจประโยคนี้อย่างลึกซึ้ง สหายของข้าเจ้าต้องพยายามให้ดีที่สุดด้วยซูซิงเทียนกล่าวกับหัวยูเฮาหัวยูเฮาตกตะลึงและถามว่าข้างั้นเหรอพยายามเต็มที่เพื่ออะไร ซูซิงเทียนพูดไม่ออกเจ้าเพิ่งเข้ามาในลานด้านในใช่ไหมหัวยูเฮาพยักหน้าและตอบว่าข้าได้รับอนุญาตพิเศษให้เข้ามาในลานด้านในซูซินเทียนกล่าวว่าไม่ต้องบอกข้าก็รู้เพียงแค่ดูอายุของเจ้าไม่ต้องกังวลถึงตาเจ้าแล้วเออหัวยูเฮาเพิ่งรู้ว่าถึงคราวของเขาแล้วขณะที่เขาหันไปหาเปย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 ก็ชี้ไปทางเขาอย่างให้กำลังใจ หัวอยู่ห้าวอย่ากังวลไปเลยแค่ทำให้ดีที่สุด ทางหลี่ชุนยิ้มขณะที่เธอให้กำลังใจเขาในเวลาเดียวกันเธอหันไปหานักเรียนหญิงและพูดว่านี่เป็นนักเรียนที่อายุน้อยที่สุดในบรรดานักเรียนชายทั้งหมดในวันนี้อย่าได้เมตตาเขาเลยเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังก้องกังวานแต่อูหมิงก็เริ่มหัวเราะเจ้าหนูน้อยทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ในเมื่อเจ้ายังเด็กนักมาเลยลองถอดหมวกของพี่สาวหลัวหลัวดูเธอชอบเด็กผู้ชายที่อายุน้อยกว่าหมิงเอ๋อเจ้าอยากตายหรือไงฮานหลัวหลัวกล่าวอย่างสุภาพเธอยังคงดึงเสียงหัวเราะจากสาวที่เหลือ หัวยูห้าวรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยในตอนนี้เขากำลังสูญเสียเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะไปหรือไม่นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเขา เปยเปยกล่าวว่ายูเห้าจงทำให้ดีที่สุดตกลงหัวยูเห้ายอมรับคำพูดของเขาและก้าวออกจากดอกบัวของเขา เขาแตกต่างจากนักเรียนคนอื่นๆพวกเขาที่เหลือพุ่งไปข้างหน้าทันทีแต่เขาไม่ทำเขาดูช้าไปหน่อยเขาก้าวไปข้างหน้าและก้าวลงไปในน้ำเขาลอยอยู่บนเหนือผิวน้ำและเริ่มเดินไปทางนักเรียนหญิงนักเรียนทั้งสองฝ่ายที่หัวเราะเยาะเย้ยหยันและพร้อมที่จะชมการแสดงดีๆก็เริ่มเงียบลงพวกเขาตกตะลึงเมื่อมองดูรุ่นน้องของพวกเขาการเคลื่อนไหวของหัวยูเห้านั้นไม่เร็วมากแต่ก็คงที่เขารักษาจังหวะให้คงที่ในขณะที่เขาก้าวข้ามน้ำโดยไม่ทำให้เกิดระลอกขึ้นราวกับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของน้ำหัวยูเห้าไม่สามารถยืนบนน้ำได้โดยตรงแน่นอนนั่นทำได้โดยวิญญาจารย์ประเภทบินได้เท่านั้นที่มีการฝึกฝนเจ็ดวงแหวนเป็นอย่างน้อยและแน่นอนว่าเขายังไม่มีวงแหวนวิญญาณเจ็ดวงขณะที่เขาเดินบนน้ำเขาทิ้งร่องรอยน้ำแข็งไว้ข้างหลังเขาด้วยการควบคุมพลังวิญญาณของเขาเขาสามารถเดินได้อย่างอิสระบนยอดน้ำแข็งในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ทำให้พลังวิญญาณของเขาหมดลงมากนักนี่คือสุดยอดน้ำแข็งแม้ว่าหัวยูห้าวจะไม่เร็วมากแต่ระยะทางหนึ่งร้อยเมตรก็ไม่ได้ไกลเช่นกันเขาหยุดเมื่อเขาอยู่ห่างจากหญิงสาวประมาณสิบห้าเมตรเท่านั้นเหล่านักเรียนหญิงสามารถเห็นรูปร่างหน้าตาของเขาได้อย่างชัดเจนเมื่อเขาเข้าไปใกล้พวกเขาสามารถบอกได้ว่าหัวยูห้าวยังไม่แก่แต่ดูเหมือนว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่านักเรียนชายส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ดวงตาของเขาก็ชัดเจนเหลือเกินแม้ว่าเขาจะไม่ได้หล่อเป็นพิเศษแต่ก็มีรัศมีอยู่รอบตัวเขา สตรีหิมะออกมาเดี๋ยวนี้หัวยูห้าวร้องออกมาทันทีทันใดนั้นลำแสงสีส้มสีทองก็โผล่ออกมาจากร่างกายของเขาท่ามกลางความมืดมิดในยามค่ำคืนแสงไฟจากวงแหวนวิญญาณก็พร่างพรายไปแล้วอย่างไรก็ตามแสงสีส้มสีทองก็ยิ่งพร่างพรายขึ้นไปอีกเมื่อแสงสีส้มสีทองนี้ปรากฏขึ้นลำแสงที่อยู่ใต้นักเรียนหญิงดูเหมือนจะหรี่ลงเมื่อเทียบกันหลังจากนั้นคู่หนึ่งสตรีหิมะก็ลอยไปข้างหน้าหัวยูห้าวยังคงจมอยู่ในแสงสีส้มสีทองเธอหันไปมองหัวยูห้าวและขยี้ตาอย่างง่วงนอนด้วยมือเล็กๆสีขาวของเธอเห็นได้ชัดว่าเธอยังไม่ตื่นเต็มที่ว้าวแม้แต่เด็กยังมาที่นี่เพื่อนัดเดทงั้นเหรอนักเรียนหญิงบางคนไม่ทราบชื่ออุทานฮานหลัวหลัวกล่าวว่าอย่าพูดเรื่องไร้สาระนั่นไม่ใช่เด็กธรรมดา หัวยูเฮาเชื่อมต่อกับสตรีหิมะทางกระแสจิตและลูบหัวของเธอ เมื่อสตรีหิมะเห็นแสงไฟรอบๆเธอกระพริบตาและตื่นตระหนกทันที แววตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นปรากฏขึ้นในดวงตาสีน้ำเงินเข้มของเธอ ฮี่ฮี่สตรีหิมะตะโกน หัวยูเฮาไม่ได้เปิดปากพูด แต่เขาสื่อสารกับเธอโดยตรงผ่านทางจิตใจของเขา จ้าจาย่าย่าสตรีหิมะตะโกนอีกครั้งแล้วบินไปทางพวกผู้หญิง เป้าหมายแรกของเธอก็คือฮานโลหลัว ซึ่งยืนอยู่ตรงกลาง เธอมีผิวสีขาวราวหิมะ สัมผัสได้ถึงความละเอียดอ่อนและอบอ้วนอย่างน่าเอ็นดู ดวงตาที่โตและสวยงามของเธอดูสามารถสะท้อนแสงดาวบนท้องฟ้าได้ ย้อนกลับไปเมื่อเธออยู่ในสำนักเฮาเทียน แม้แต่ผู้นำสำนักทั้งสองก็ยังไม่สามารถต้านทานเสน่ห์ของเธอได้ หญิงสาวเหล่านี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นกัน ว้าว น่ารักจังเลย มาเลยมาเลย อูหมิงเป็นคนแรกที่แสดงท่าทางต่อสตรีหิมะ ฮี่ฮี่สตรีหิมะหัวเราะอย่างซุกซน แต่ยังคงไปทางฮานโลหลัว ฮี่ฮี่ เธอพูดกับฮานโลหลัวก่อนที่จะยื่นแขนของเธอ ราวกับว่าเธอกำลังขอกอด ผู้หญิงทุกคนมีสัญชาตญาณความเป็นแม่ โดยเฉพาะอูหมิงและฮานโลหลัว ซึ่งมีอายุมากกว่า สามสิบ ปี สัญชาตญาณความเป็นแม่ของพวกเขาเริ่มขึ้น ในวินาทีที่พวกเขาเห็นสตรีหิมะที่น่ารัก ฮานโลหลัวไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่จะอ้าแขนกว้างและกอดสตรีหิมะ ร่างกายของสตรีหิมะนั้นสดและเย็น ผิวของเธอก็นุ่มและยืดหยุ่น ฮานโหลหลัวอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอย่างสบายใจ การกอดสตรีหิมะรู้สึกดีมาก แม้ว่าฮานโหลหลัวรู้ว่าเธอไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความคิดเห็นว่าทำไมเจ้าไม่แต่งตัวให้เธอด้วยเสื้อผ้าที่อุ่นกว่านี้ล่ะ ร่างกายของเธอรู้สึกว่าหนาวมาก หัวอยู่ห้าวหัวเราะอย่างขมขื่นพูดขึ้นว่าข้าตัดสินใจไม่ได้ว่าเธอควรใส่ชุดอะไร สตรีหิมะสร้างเสื้อผ้าของเธอเองไม่ใช่สิ่งที่หัวอยู่เห้าสามารถตัดสินใจได้นอกจากนี้สตรีหิมะยังเป็นจิตวิญญาณที่เปลี่ยนมาจากจักรพรรดินีหิมะแน่นอนว่าร่างกายของเธอต้องเย็นอยู่แล้วสตรีหิมะกอดฮานโลหลัวแล้วคลานออกมาจากอ้อมแขนของเธอเธอหันไปมองหัวยูเห้าก่อนที่จะหันไปมองฮานโลหลัวด้วยท่าทางที่น่าสงสารบนใบหน้าของเธอและยกนิ้วก้อยชี้ไปที่หมวกเหนือหัวของฮานโลหลัวและอุทานอีกครั้งหลังจากนั้นเธอก็ก้มศีรษะลงและแสดงสีหน้าไม่พอใจเธอชี้นิ้วชี้ทั้งสองข้างของเธอเธอเป็นภาพของความน่ารักไม่ว่าฮานโลหลัวจะแข็งแกร่งแค่ไหนเธอก็อ่อนโยนต่อหน้าสตรีหิมะในทันทีแม้ว่าเธอจะไม่เข้าใจสิ่งที่สตรีหิมะพูดแต่เธอก็เข้าใจสิ่งที่เธอพยายามจะสื่อสารผ่านการกระทำของเธอก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจข้าจะถอดมันออกเมื่อพูดจบเธอก็ยกมือขึ้นและถอดหมวกออกการปรากฏตัวของเธอถูกเปิดเผยทันที ฮานหลัวหลัวดูอ่อนกว่าเยาว์มากและเป็นคนสวยดวงตาของเธอดำสนิทและใบหน้าของเธอบางแต่ในขณะนี้ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนเมื่อเธอเอื้อมออกไปต่อหน้าสตรีหิมะหลังจากที่ฮานหลัวหลัวถอดหมวกของเธอออกสตรีหิมะก็หัวเราะและจีกแก้มของเธอหลังจากนั้นเธอก็พลิกไปรอบๆและเดินไปหานักเรียนหญิงที่อยู่ด้านข้างของฮานหลัวหลัว เธอยังคงทำแบบเดิมเธอชี้ไปที่หมวกของนักเรียนหญิงและอุทานอย่างน่าสงสารหลังจากนั้นเธอก็ก้มศีรษะลงและชี้นิ้วชี้ไปข้างหน้าณจุดนี้ไม่ใช่แค่นักเรียนหญิงเท่านั้นที่ตกตะลึงผู้อาวุโสอาจารย์และนักเรียนชายต่างตกตะลึงเมื่อได้เห็นฉากประหลาดนี้ตาของเป่ยเป่ยเบิกกว้างในขณะที่ชางหลีซูนขยับตัวดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกอ่อนโยนไม่ต้องสงสัยเลยเธอคงเลือกแบบเดียวกันกับฮานหลัวหลัวถ้าเธออยู่ในที่ของเธอหมวกใบที่สองถูกถอดออกเช่นเดียวกับที่นักเรียนหญิงอีกคนหนึ่งเปิดเผยรูปร่างหน้าตาของพวกเขาหัวอยู่ห้าวประหลาดใจที่พบว่าเขารู้จักนักเรียนหญิงคนนี้เธอเป็นวิญญาจารย์ธาตุน้ำแข็งที่ได้ต่อสู้เคียงข้างเขาในการแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงหลิงรั่วเฉินสตรีหิมะหัวเราะอย่างทะลึ่งและจิกเธอด้วยหลิงรั่วเฉินดูเหมือนจะอยู่ในความงุนงงขณะที่เธอมองไปที่สตรีหิมะจากนั้นเธอก็มองไปที่หัวอยู่เฮาอีกครั้งสายตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยราวกับว่าเธอกำลังจะถามหัวอยู่เฮาว่าเกิดอะไรขึ้นเสน่ห์ของสตรีหิมะนั้นอยู่ยงคงกระพันเธอใช้วิธีเดียวกันกับนักเรียนหญิงอีกสามคนประสบความสำเร็จทุกครั้งนักเรียนหญิงอีกสามคนเปิดเผยรูปร่างหน้าตาแบบนั้นหัวอยู่ห้าวประหลาดใจที่พบว่าเขารู้จักพวกเขาสองคนเซลเซลอยู่ข้างหลิงลั่วเฉินหลังจากสองปีครึ่งรูปร่างของเซลเซลก็เปลี่ยนไปอย่างมากเธอดูดีกว่าเมื่อก่อนมากเนื่องจากเธออายุมากกว่าหัวอยู่ห้าวเพียงเล็กน้อยเธอจึงดูเหมือนยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างมากเมื่อสองปีก่อนอย่างไรก็ตามตอนนี้เธอสูงขึ้นแล้วแม้ว่ารูปร่างของเธอจะค่อนข้างเท่าเดิมนี่คือรูปลักษณ์หลังวัยแรกรุ่นแบบคลาสสิกรูปลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของเธอก็สวยยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อเธอพัฒนาเธอยอมจำนนภายใต้เสน่ห์ของสตรีหิมะได้เอื้อมมือออกไปกอดเธออีกครั้งแต่สตรีหิมะได้หลีกเลี่ยงเธอเมื่อเธอทำเธอเกือบจะตกลงไปในน้ำเพราะความประมาทของเธอเธอได้รับความช่วยเหลือจากสตรีหิมะผู้ซึ่งยื่นมือช่วยเหลือเธอนักเรียนหญิงอีกคนหัวยูห้าวจำได้ว่าไม่ใช่เพื่อนสนิทเธอมีผมยาวสีแดงสดและท่าทางเย็นชา เธอคืออูเฟิงผู้ครอบครองมังกรแดงอูเฟิงมีรูปร่างเพรียวบางโดยธรรมชาติแต่ตอนนี้มันกลายเป็นปีศาจไปแล้วเส้นโค้งเว้าของเธอเกินจริงมากที่สุดในหมู่นักเรียนหญิงสิบเจ็ดคนรูปร่างของเธอคล้ายกับร่างของหมาเซียวเถาเมื่อก่อนเธอดูตกตะลึงเล็กน้อยเมื่อมองไปที่สตรีหิมะเมื่อเธอหันไปมองหัวยูเฮาเธอดูไม่เป็นมิตรเช่นเคยแม้ว่าเธอจะค่อนข้างร้อนรนแต่เธอก็ดูอ่อนโยนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อสบตากับดวงตาสีน้ำเงินเข้มของสตรีหิมะ นักเรียนหญิงห้าคนตกหลุมรักเสน่ห์ของสตรีหิมะแล้ว นักเรียนชายสิบเอ็ดคนแรกไม่สามารถเทียบกับหัวยูเฮาได้ เมื่อพูดถึงจำนวนหมวกที่พวกเขาเปิดออก สตรีหิมะกลับมาเถอะ หัวยูเฮาไม่ต้องการถอดหมวกจำนวนมากขึ้น มันน่าอาย ผู้คนจำนวนมากกำลังมองดูเขาทั้งคู่อยู่ในขณะนี้ อย่างน้อยเขาต้องให้โอกาสนักเรียนชายคนอื่นๆ ถ้าเขาถอดหมวกทั้งหมด เขาจะขโมยความพิเศษไปอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตาม เขายังคงต้องตกเป็นเป้าหมายของทุกคน สตรีหิมะหัวเราะและพลิกไปในอากาศขณะที่เธอกลับมาที่ด้านข้างของหัวยูเฮา จากนั้นเธอก็นั่งบนไหล่ของเขา และเริ่มเล่นกับผมของเขา หัวยูเฮายิ้มและโค้งคำนับนักเรียนหญิง ผู้อาวุโสทุกคน ขออภัยที่ล่วงเกิน ช้าก่อน เจ้าคือหัวยูเฮาใช่ไหม เป็นอะไรกับสาวน้อยคนนี้ เจ้าเป็นหนี้คำอธิบายของเรา อู่หมิงอดไม่ได้ที่จะถาม ทุกคนมองมาที่เขาอย่างกระตือรือร้น ไม่ว่าหมวกของพวกเขาจะถูกถอดออกหรือไม่ก็ตาม หัวอยู่เฮายิ้มอย่างลึกลับและกล่าวว่าวันนี้เป็นกิจกรรมชะตากรรมของเทพสมุทร ตอนนี้ข้าคงรอทุกคนไม่ได้แล้ว ข้าจะอธิบายทุกอย่างเมื่อกิจกรรมสิ้นสุดลง ข้าบอกได้แค่ว่าทุกท่านทุกคนสามารถเป็นเจ้าของคนอย่างสตรีหิมะได้ ในอนาคตถ้าท่านเต็มใจ เมื่อเขาพูดจบเขาก็ค่อยๆถอยข้ามน้ำ เขาหันหลังกลับหลังจากถอยไปไม่กี่ก้าว เขาข้ามผิวน้ำเบาๆขณะที่เขารีบไปที่ดอกบัวที่เขาอยู่ก่อนหน้านี้ สายตาของนักเรียนชายทั้งหมดตามเขากลับมา พวกเขายังสามารถมองเห็นสตรีหิมะได้อย่างชัดเจน เมื่อเขาเข้าไปใกล้ ซูซิงเทียนยกนิ้วให้หัวยูเฮาขณะที่พูดว่า สหายของข้าเจ้าน่าประทับใจมาก เจ้าถอดหมวกได้ห้าใบอย่างง่ายดาย ในความคิดของข้า เจ้าสามารถถอดหมวกทั้งหมดได้หากต้องการ เจ้าแข็งแกร่งมาก นอกจากนี้ เจ้าไม่เพียงแค่ถอดหมวกของพวกเขา เจ้ายังทิ้งความประทับใจที่ดีให้กับพวกเขาทั้งหมด ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าสามารถเข้ามาในลานด้านในได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ประทับใจจริงๆ หัวยูเฮายิ้มและไม่ส่งสตรีหิมะกลับเข้าไปในตัวเขา เขาพูดกับซูซิงเทียนว่า ข้าแค่เล่นกลพี่ชายซู ซูซิงเทียนก็หัวเราะเช่นกัน เล่นกลงั้นเหรอ ข้าอยากเล่นกลเหมือนเจ้า แต่ข้าต้องการสาวน้อยน่ารักที่เจ้ามี เธอเป็นอะไรกันแน่ หัวยูเฮาจริงจังในครั้งนี้ เขาสามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่านักเรียนชายต่างกระตือรือร้นที่จะฟังคำอธิบายของเขา เขาตอบว่าเธอเป็นจิตวิญญาณ ข้าจะใส่สิ่งนี้ได้อย่างไรถ้าเธอไม่ใช่ เธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษที่ข้าสร้างขึ้น เพราะชะตากรรมที่บิดเบี้ยว เธอเป็นเหมือนร่างกายของพลังงานที่รวมเข้ากับจิตใจทางจิตวิญญาณของข้า และเป็นคนที่เชื่อมต่อกับข้าเล็กน้อยด้วยเลือด พูดง่ายๆก็คือเธอเป็นวงแหวนวิญญาณอีกรูปแบบหนึ่งที่มีพลังชีวิต เธอเป็นคู่หูของข้า หลังจากที่เขาพูดแบบนี้ทุกคนก็ตกใจ พวกเขาทั้งหมดเป็นนักเรียนที่มีความสามารถจากโรงเรียนซือไรเคอร์และส่วนใหญ่จากคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ความเข้าใจในความสามารถของวิญญาจารย์ล้วนลึกซึ้งมากอย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าวิญญาจารย์สามารถมีชีวิตแบบนี้ได้สตรีหิมะเป็นสิ่งมีชีวิตที่วงแหวนวิญญาณไม่สามารถเปรียบเทียบได้ซูซิงเทียนอดไม่ได้ที่จะถามว่าเราสามารถมีจิตวิญญาณแบบเจ้าได้หรือไม่หัวยูเฮากระตุกและตอบว่าในทางทฤษฎีได้พี่ชายซูเน้นไปที่ทำงานก่อนหลังจากนั้นข้าจะอธิบายรายละเอียดที่เกี่ยวกับสตรีหิมะให้ถูกต้องพี่ชายซูท่านสามารถเข้าร่วมได้หากท่านสนใจที่จะทราบข้อมูลเพิ่มเติมหัวยูเฮาได้นำสตรีหิมะออกมาโดยเจตนาด้วยความสามารถของเขามีวิธีอื่นอีกมากมายที่เขาจะถอดหมวกออกทำไมเขาถึงเลือกสตรีหิมะโดยเฉพาะเขาต้องการแสดงจิตวิญญาณนี้แก่นักเรียนทุกคนในลานด้านในเช่นเดียวกับผู้อาวุโสการกำเนิดของสตรีหิมะเป็นอุบัติเหตุโดยสมบูรณ์อย่างไรก็ตามมีเพียงหัวยูเฮาเท่านั้นที่รู้กระบวนการกำเนิดของเธอและมีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถทำให้คาถาปิดผนึกที่เทพจอมเวทมรณะทิ้งไว้เบื้องหลังได้สำเร็จการมีอยู่ของจิตวิญญาณนั้นมีประโยชน์อย่างมากกว่าวงแหวนวิญญาณสำหรับวิญญาจารย์อย่างไม่ต้องสงสัยอย่างไรก็ตามการสร้างจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องง่ายประการแรกมันยากเกินไปที่จะหาสัตว์วิญญาณที่เต็มใจถูกผนึกและรวมรวมหัวยูเฮาไม่คิดว่าเขาสามารถทำสิ่งนี้ได้ดังนั้นเขาจึงต้องการความช่วยเหลือจากภายนอกโรงเรียนซือไดเคอร์เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขาอย่างไม่ต้องสงสัย จากการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าหัวยูเฮาค้นพบว่าสตรีหิมะมีประโยชน์กับเขามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเธออยู่นอกร่างกายของเขานั่นเป็นเพราะสตรีหิมะเป็นรูปแบบชีวิตที่ชาญฉลาดและสติปัญญาในการต่อสู้ของเธอก็สืบทอดมาจากจักรพรรดินีหิมะภายนอกเธอสามารถช่วยหัวยูเฮาในการต่อสู้และเพิ่มพลังวิญญาณของเขาถ้าเธอไม่ถูกปลดปล่อยออกมาหัวยูเฮาสามารถใช้ทักษะวิญญาณบางอย่างที่เธอมอบให้เขาได้เท่านั้นเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ